มาแชร์ไอเดียเมนู healthy กันอีกแล้วค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ ใช้วัตถุดิบในการทำไม่เยอะ แถมทานแล้วนะคะ ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ส่วนอะโวคาโดพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์บัคคาเนียนั่นเองค่ะ วิธีที่จะทำให้เนื้ออะโวคาโดออกมาได้ง่ายแล้วก็สวยนะคะ แนะนำว่าใช้ช้อนแบบนี้เลยค่ะทุกคน ออกมาง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วมิ้นก็จะมาเพิ่มไข่นะคะ ทั้งหมด 2 ฟองค่ะ ตามด้วยถั่วลูกไก่ค่ะ เป็นถั่วลูกไก่ที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้ำสลัดค่ะ มิ้นก็จะใช้เป็นสลัดครีมของไฮนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรลดไขมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ ปรุงเกลือพริกไทยอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ก็บดทุกอย่างนะคะให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ได้ทั้งโปรตีนไขมันดีอิ่มอยู่ท้องแน่นอนค่ะ ส่วนตอนทานนะคะ มิ้นก็จะนำมาทานคู่กับ butterhead นั่นเองค่ะ มิ้นชอบผักสลัดชนิดนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นใบแบบไม่ได้ใหญ่เกินไปพอดีคำ หรือว่าใครนะคะจะนำไปทานกับขนมปัง sourdough ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนที่กำลังโรยอยู่นะคะ ก็จะเป็นผงเบอร์รี่ป่าค่ะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง และอะโวคาโดที่เหลืออยู่ครึ่งลูกนะคะ มีหลายคนบอกว่าให้ลองเก็บแบบแช่น้ำ เดี๋ยวมิ้นจะลองดูนะคะว่าจะยังสวยแบบนี้ได้ถึงกี่วันค่ะ